พี่บอยใช่ไหม เอออ่ะยืนยืนยืนเต้นยืนเต้นยืนยืน ยืนยืนยืนเต้นเต้นให้ป้าดู โอ้โอ้
ได้เอว
อ่ะ อ่ะ
เร็ว
แอบยบอกยายยายป้าป้าสบายดีไหมคะ กิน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 ขนมไหมกินขนมปังไหม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว กินไหมคะ ดึงให้หน่อย ดึงถุงให้หน่อย เอาป้าพิดออกให้ เอาไหมคะ เป็นเดียวสุดท้าย อุ้ยเผ็ดเผ็ดพริกพริกอุ้ยอุ้ยพริกพริกพริกอุ้ยเผ็ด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  ไหนไหนจ้าจ้าทวดสวยหรือยัง พี่พลอยหนุนทวดสวยจ้าจ้ายัง
ยาวิท
จ้าทวดสวยหรือยัง
เสียวว่ายาวิทว่าให้เอาอยู่สนอง
เอาเลยเอาเลยให้น้องสแตมเลยค่ะ
เพิ่นว่าเสียว
หมดเลยเอาทั้งหมดเลย
ไหนไหน
จ้าจ้า